การสำรองข้อมูลนะครับ การสำรองข้อมูล เครื่องบันทึกรุ่นนี้นะครับอย่างแรกเลยก็คือ สำรองโดยการใช้แฟลชไดรฟ์หรือ thumb drive นะครับ ก็ต้องหาแฟลชไดรฟ์หรือ thumb drive ที่มีความจุนะครับ เยอะๆหน่อยนะครับอย่างประมาณ4 จิกอะไรประมาณนี้นะครับ ในที่นี้ผมใช้ thumb drive 4 จิกนะครับเสียบเข้าไปในช่อง USB ข้างหลังเครื่องนะครับซึ่งรุ่นนี้จะมี USB ทั้งหมด 2 ช่องนะครับ เป็นสำหรับการ backup ข้อมูลจะอยู่ช่องด้านบนนะครับ ช่องด้านล่างจะเป็นการสำหรับใช้ เมาส์นะครับ เสียบเมาส์เพื่อควบคุมเครื่องบันทึกนะครับ วิธีการก็คือให้หลังจากเสียบ USB flash drive เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทำการคลิกขวานะครับ คลิกขวาเลือกเมนู Video Search นะครับ ก็คือจะทำ คล้ายๆกันกับการดูภาพย้อนหลังนะครับ จากนั้นก็เลือกเวลานะครับผมเลือกเป็น 16:30 แล้วกันนะครับ 16:30 เป็นตัวอย่างให้นะครับ จากนั้นก็กดปุ่มค้นหานะครับ Search นะครับ กดค้นหา ก็จะโชว์ว่าเอ้ยวันไหนมีการบันทึกบ้างนะครับ ก็มีวันที่ 22 นะครับ เวลา 16นาฬิกา30 ก็มีนะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม file list ครับ กดเลยครับ กดปุ่ม file list ก็จะโชว์ไฟล์ที่มีการบันทึกไว้สำหรับ ช่วงเวลาที่เราเลือกนะครับจากนั้นก็เลือกว่าจะเอากล้องไหน บ้างนะครับ เอาทั้งหมดทุกกล้องเลยก็ได้นะครับอย่างผมในที่นี้ผมขอเอาสักหนึ่งกล้องก่อนก็ได้นะครับ เอาสักหนึ่งกล้องก่อน เอาช่วงเวลา เนี่ยเอาสัก30 นาที30ช่วงนี้นะครับแล้วกัน ครับแล้วก็เลือกจะเอาช่วงเวลาไหนบ้างก็เลือกเครื่องหมายถูกไปครับอันนี้เอาแค่2ช่วงเวลาพอนะครับจากนั้นก็กดปุ่มอะไรครับ backup ครับ กด backup นะครับ เครื่องก็จะทำการ backup ข้อมูล ครับ รอให้ backup เสร็จนะครับ เสร็จทุกไฟล์ เมื่อกี้เลือกไปทั้งหมด 3 ไฟล์นะครับ ก็ให้ backup ให้เป็น 100%ทั้ง 3 ไฟล์ก่อนนะครับ เมื่อ backup เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะขึ้นว่า backup successfully นะครับ กดปุ่มโอเคนะครับ กดปุ่มแล้วก็กดปุ่ม exit นะครับกดปุ่ม exit ออกไปนะครับ เมื่อทำการ backup ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราต้องทำการ เอาไฟล์นะครับนำไฟล์ที่ backup จากเครื่อง DVR หรือเครื่องบันทึกนะครับ มา ทำกระบวนการในคอมพิวเตอร์นะครับ ขั้นตอนแรกเลยก็คือ ต้องทำการติดตั้งโปรแกรมสำหรับเปิดไฟล์ ของเขานะครับ ที่โปรแกรมจะอยู่ในแผ่นที่ให้ไปด้วยนะครับ เมื่อในแพ็กเกจนะครับ ก็คือ เข้ามาใน ส่วนที่โฟลเดอร์ที่เขียนว่า Player นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นก็ทำการติดตั้ง นะครับดับเบิลคลิกนะครับติดตั้ง นะครับ กดปุ่ม Next ไปนะครับกดปุ่ม Next ไป ชื่อโปรแกรมอยู่ใน Playback Program Files Playback Software นะครับ ตั้งไอคอนไหมนะครับกด next แล้วก็ install นะครับรอสักหน่อยนะครับ install ให้เสร็จ จากนั้นก็เปิดเลยครับเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ หลังจากที่ได้ทำการ backup ข้อมูลออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ได้ทำการ install software สำหรับดูภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือ การดูภาพนะครับจากไฟล์ที่เรา backup ออกมานะครับ เมื่อ install software เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เปิดเข้าไปใน ส่วนของ แฟลชไดรฟ์นะครับที่เรา backup ออกมาตัวนี้นะครับ ผมเข้าไปนะครับไฟล์เขาจะอยู่ไฟล์ที่เรา backup ออกมานะครับเขาจะอยู่ที่ โฟลเดอร์ที่เขียนว่า record file นะครับก็จะมี 2 ไฟล์ ให้ดับเบิลคลิกเลยครับดับเบิลคลิกไฟล์ เพื่อเปิดนะครับ ก็จะได้โปรแกรม ก็จะเปิดขึ้นมาเองอัตโนมัติ จากที่เรา install ไปก็จะได้ภาพที่เราต้องการนะครับ แล้วจะมีการเล่นการค้างภาพการหยุดนะครับ แล้วก็มีแม้แต่ว่าแม้กระทั่งการ capture ภาพนะครับกดนี้นะครับเขาก็จะ capture เป็นภาพออกไป นะครับแล้วก็มีการ backup นะครับ backup ออกเป็นอะไรก็ว่าไปนะครับ นะครับ